สถานที่ต่อไปนี้อยู่ในประเทศใด หลวงพระบาง
อยุธยา
พิษ
จังหวัดระยอง
พิษประเทศ
ฮะ
ประเทศไทย
พิษ
ประเทศลาว
ถูกต้อง ปีนัง
พม่า
พิษ
ประเทศลาว
พิษ
ประเทศชาติ
พิษ
มาเลเซีย
ถูกต้อง หมู่เกาะบาตาเนส
โอลิมปิก
พิษ
ฟิลิฟิลิปปินส์
ถูกต้อง ในลูกโป่งมีอากาศในห่วงยางมีอะไร
วีอม
พิษ
มีรู
พิษ
มีอากาศ
พิษ
ออกซิเจน มีคนว่ายน้ำไม่เป็น
ถูกต้อง น้ำตกสาริกาอยู่ในจังหวัดใด
จังหวัดพิษณุโลก
พิษ
คอนาโด
พิษ
นครนายก
ถูกต้อง ม้าอะไรหลายสี
มาพอนี่
ถูกต้อง พระโกนหัวกับอะไร
กับที่โกนหนวด
พิษ
ขี้หู
พิษ
กับคน
พิษ
คิ้ว
ถูกต้อง พ่อกำลังขับรถไปหาปู่ พ่อจะต้องเลี้ยวรถกี่เลี้ยว
สามเลี้ยว
มีเลี้ยวอะไรบ้าง
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวเข้า
พิษ
สองเลี้ยว
มีเลี้ยวอะไรบ้าง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ถูกต้อง รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาอะไรบ้าง
ขาไปกับขากลับ
ถูกต้อง พ่อกำลังขับรถไปหาปู่ พ่อจะต้องเลี้ยวรถกี่เลี้ยว
สามเลี้ยว
มีเลี้ยวอะไรบ้าง
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวเข้า
พิษ
สองเลี้ยว
มีเลี้ยวอะไรบ้าง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ถูกต้อง รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาอะไรบ้าง
ขาไปกับขากลับ
ถูกต้อง ขนมปักกิ่ง เอากิ่งอะไรมาปัก
กิ่งผัก
พิษ
กิ่งอ่อน
พิษ
กิ่งไม้
พิษ
ไม่ต้องเอากิ่งอะไรปัก
ถูกต้อง จระเข้เป็นเครื่องดนตรีไทยใช่หรือไม่
ใช่
พิษ
ไม่ใช่
ถูกต้อง ต้มไข่หนึ่งฟองให้สุกใช้เวลาห้านาที ต้มไข่สิบฟองให้สุกใช้เวลากี่นาที
ห้าสิบนาที
พิษ
ห้านาที
ถูกต้อง รถกระบะขนรถมอไซค์สองคัน รถตุ๊กตุ๊กหนึ่งคัน จะมีล้อติดพื้นกี่ล้อ
หนึ่งล้อ
พิษ
หกหกล้อ
พิษ
สี่ล้อ
ถูกต้อง
สี่ล้อได้ไง
MV เพลงของศิลปินเดี่ยวคนใดทำยอดวิวได้สูงสุดถึง 32.4 ล้านครั้งใน 24 ชั่วโมงแรก
ลิซ่า
ถูกต้อง เพลงใหม่ล่าสุดของลิซ่าคือ
ล็อกสตาร์
ถูกต้อง Rockstar ถ่ายทำที่ไหน
เยาวราช
ถูกต้อง ขอสามคำให้เพลง Rockstar
เลิศมากแม่
ร้านแมคโดนัลล์ที่แรกของไทยเกิดที่ประเทศอะไร
อินเดีย
ผิด
ที่ไทย
ถูกต้อง ผักบุ้งไฟแดงก่อนหน้านี้เป็นผักอะไรมาก่อน
ผักบุ้ง
ถูกต้อง เพลงหมอรำถ้าไม่ใช่หมอรำได้ไหม
รับได้
ถูกต้อง ส้มตำหนึ่งจานใส่ส้มกี่ลูก
ไม่ได้ใส่
ถูกต้อง ปลาตีนมีกี่ตีน
มีสองตีน
ผิด
ไม่มี
ถูกต้อง ปลาตาเดียวมีกี่ตา
มีสองตา
ถูกต้อง เลียบทางด่วนเสียกี่บาท
ไม่เสีย
ถูกต้อง ผีพุ่งใต้แสดงว่าผีต้องพุ่งไปทางไหน
พุ่งเข้า
ผิด
ไม่ใช่ผีพุ่งไปทางไหนก็ได้
ถูกต้อง ถ้าแท็กซี่เปิดไฟว่าง แสดงว่ามีคนอยู่ในนั้นไหม
มี
ถูกต้อง อะไร รถไฟ
น้
ถูกต้อง สอบเกือบตกแสดงว่าสอบตกหรือสอบผ่าน
สอบผ่าน
ถูกต้อง สอบเกือบผ่านแสดงว่าสอบผ่านหรือสอบตก
ำ สอบตก
ถูกต้อง ลูกตายายมีอาการไม่ค่อยดี จึงไปหาหมอ หมอบอกว่าลูกตายายติดเชื้อ หมอจึงให้ยาแล้วกลับบ้าน สรุปแล้วใครเป็นอะไร
ไก่โล
ใครรู้คอมเมนต์กัน
คอมเมนต์กันมาหน่อย
ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุด
ซุปไก่สกัด
ผิด
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถูกต้องจระเข้โดนตัดหางเป็นอะไร
เป็นจระเข้
ผิด
เป็น เป็นป่า
ผิด
เป็นแผล
ถูกต้อง ห้องอะไรไม่ต้อนรับคนจีน
ห้องเกียรติคนจีน
ผิด
ห้องรับแขก
ถูกต้อง.